ก็จะไปถนนพุ่นเลย ยิงยาว นี่ถนนหยังค่าย มีประตูขอนแก่นคือกัน
อันนี้รถไฟบ่ อันนี้ เอ้ย ตึกหยัง สร้างตึก บงเซ็นทรัลน่ะ คอนโดอะ โคตรหลายชั้น โคตรใหญ่ เซ็นทรัลมีสี่หรือหกชั้นเนี่ย หกชั้น
ห้องพัก 490 บาท
คืน ต่อคืน คืนละ 490 บาท
มื้อนี้เขาก็บ่ก่อสร้าง เห็นอยู่ทางใน
คอนโดขายเป็นห้องเป็นห้อง ขอนแก่นก็เจริญ
นี่มันที่สร้างอิหยัง
ก็มีร้อยเอ็ด โคราช เอ้ย ไม่ใช่ โคราช ขอนแก่น แล้วก็กรุงเทพฯ เป็นศูนย์กลาง กลาง
เซ็นทรัลขอนแก่น เห็นบ่
ฮะ
เนี่ย
ใด แม่นอยู่ติ
แม่นโพด
มันสิใหญ่ๆ ใหญ่มากเลย กว้าง แล้วก็มีตั้งหลายชั้น มีแต่คนรวย มีแต่ฝรั่ง มีแต่อันนี้ มีแต่คน เพราะว่ามันของอ่ะ มันแพงมากเลย มันบ่แม่นคือบิ๊กซีคือหยังเฮาเด้ เป็นห้างคนรวยแบบคนรวยเลยอะ
เซ็นทรัลขอนแก่น
เมืองใหญ่ ร้อยเอ็ดกว้าง บ่กว้างส่ำนี้แม่นบ่ แบบเนี้ยร้าน KFC แบบ โอ้ มันโคตรใหญ่
ทางออกกาฬสินธุ์ เราจะไปกาฬสินธุ์ ชุมแพ
แม่น ตอนไปชัยภูมิอะ ไปทางชุมแพ
เอ๊ะ
แม่น
มานี่ติ
แม่น มาทางนี้
โอเค
ไปโคราชก็ไปทางนี้
โอเค
บ่ ไปโคราชไปทางใดวะ จำบ่ได้ ไปโคราชก็ไปทางนี้แหละ
บ่เด้ โคราชไปพุ้น
ไปทางใดล่ะ จำบ่ได้ ตอนนั้นมันค่ำ ไม่อะ โรงเรียนหล้ามันอยู่ทางร้อยเอ็ด มันบ่ได้ไปทางเกษตร มันออกทางนี้แหละ แต่ว่ามันบ่เข้าชัยภูมิเด้ ฮู้แค่ว่ามาทางอิหยังก็พุทไธสงเหรอ อ๋อ ไปทางพยัคฆ์นี่แหละ ไปก็บ่รู้อะ เพิ่นพาไป แต่ว่าบ่ได้ผ่านเกษตรเด้ มาแถวสารคามนี่แหละ แล้วก็เลี้ยวหม่องใดอะ ไปโคราช แต่ว่าตอนอันนี้ ตอนมาชัยภูมิมาทางนี้แหละ ไปทางชุมแพ ผ่านชุมแพไปอีก